แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูจากอโวคาโดอร่อยอร่อยมาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจี่เต้าหู้กันก่อนนะคะ ทาน้ำมันที่กระทะนะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใช้เต้าหู้แข็งหั่นบางนิดนึง ให้เรานะคะย่างให้มันเหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขนมปังนะคะ อีกสามชิ้นนะลองไปย่างในกระทะให้พอกรอบๆนะคะ จะใช้ขนมปังอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ในส่วนของเต้าหู้เราก็จะนำไปหั่นให้มันชิ้นเล็กลงอีกนะคะ จะได้ทานสะดวกค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมอะโวคาโดค่ะ ลูกนี้เราใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่จาน แล้วก็เราจะใช้ส้อมบดให้ละเอียดค่ะ อะโวคาโดวันนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ มันจะค่อนข้างจืดๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะน้ำเยอะไปนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะปรุงรสนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นผงขมิ้น ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็พริกไทยดำป่น เติมเกลือลงไปอีกสักหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีน้ำเลมอน ใครจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพื่อนเดี๋ยวมันเปรี้ยวเนาะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองนะคะ เพิ่มความอร่อยอีกนิดนึง คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ลองชิมรสชาติดูได้นะ แล้วก็อยากจะใส่เกลือเพิ่ม เพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานได้หมดเลยนะคะ ใครอยากจะใส่น้ำผึ้งก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปทาบนขนมปังที่เราย่างไว้ค่ะ จากนั้นก็วางเต้าหู้ลงไปค่ะ เราใช้แค่ชิ้นเดียวนะคะสำหรับเต้าหู้ เราจะเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะโรยเป็นพริกป่นนะคะ ตอนทานระวังนะ ถ้าพริกป่นเนี่ยมันไปติดคอเรามันจะระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้กลับด้านนะคะ แล้วค่อยทานจะปลอดภัยกว่า โรยเกลืออีกสักหน่อยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆ อร่อยด้วยนะคะ ได้ประโยชน์ไขมันดีจากอะโวคาโด แล้วก็ยังได้โปรตีนจากเต้าหู้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวอะโวคาโดที่เราปลูกออกมาแล้วเนี่ย เราว่ามันอร่อยดีนะ เอาไปทานเป็นสลัดก็ได้นะคะ จิ้มกับอย่างอื่นก็ได้ ไปทำดูค่ะ